แอร์ไดเออร์กันทุกคน มีแอร์ไดเออร์สามหกศูนย์ Hino Mega ครับว่ามัน น้ำเข้าเยอะ มาดูครับ ออกหมดเลยครับ มีน้ำ โอ้ นี่นะทุกคน นี่ครับ เม็ด เม็ดมันละลายเห็นไหมครับ สารกันชื้นละลายหมดเลยเนี่ย น้ำเข้าเต็มเลยเนี่ย ทำให้มันค้างทุกคน ทำให้มันค้างครับ วาล์วค้างลมไม่เข้าถัง วาล์วกันย้อนก็ทะลุนี่ครับนี่เห็นไหมเนี่ย ทะลุหมดเลย เพิ่งซ่อมมาแน่ๆเลยเนี่ยมาร์กสียังดีอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย มาร์กสีนี่เดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยครับ เรามาถอดหกเหลี่ยมนี่ออกทุกคนนี่ ถอดหมดสี่ตัวเลยนะทุกคนเลย ถอดออกหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็มายะ ถอดออกเลยทุกคน เนี่ย มีสายกันตรงนี้ออก เม็ดมันอยู่ข้างในนี่ทุกคน เม็ดอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเปิดน็อตนี่เลย ไป เดี๋ยวคันน็อตก่อนครับ ข้างในมันจะเป็นสปริงนะทุกคนเดี๋ยวถอดน็อตออกก่อนครับ เห็นไหมเนี่ย มันมายังไงเนี่ย มันหลุด ผ่าสักหลาดมันขาดหรือเปล่าทำไมมันขึ้นมาอย่างนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน พังมาเลย เดี๋ยวเราเทเม็ดทิ้งเลยทุกคน
โอ้โหพักตี
นี่ครับเม็ดเปียกหมดเลยนะ เปียกแฉะหมดเลย เททิ้งเลยทุกคน ไป มันลื้อชั้นนี้ทุกคน นะครับ รูนี่สำคัญมากเลยบางคนใส่ผิด ลมไม่เข้า เดี๋ยวเรามาลื้อออโต้กันทุกคนออโต้ก็คือตัวนี้ แทนได้แทนกาวนาคือตัวนี้ทุกคน ตรงนี้จะซับซ้อนมากเลย ตัวตั้งลมมันครับจะเอาลมน้อยลมเยอะก็คือตัวนี้เลยเนี่ยจะเอากี่ปอนด์กี่ปอนด์ก็ตั้งตัวนี้เลยทุกคน แล้วออก นี่นะครับมองเห็นไหม นี่ครับออกมาแล้ว เป็นล็อกแต่ตัวนี้ก็ถอดออกมาได้เลยเนี่ยเป็นสปริง เลือกว่าตัวนี้ออกทุกคนกระแทกกระแทกออกฝั่งตรงนู้นเนี่ย ออกแล้วครับ ตัวนี้ตัวนี้ออก ตัวเดือนตัวดันตัด มันสับช้อนหน่อยนะทุกคนตรงเนี้ย เราต้องหาวิธีเอาตัวนี้ออกให้ได้นะ ตัวนี้ไม่ออกมันไม่ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมล้างแล้วค่อยให้ดูใหม่ครับประกอบด้วยกันเลย